ทุกอย่างเปลี่ยนไปตามจังหวะของเวลา ทั้งคำพูด ความรู้สึก ความคิด ความสัมพันธ์ และทัศนคติ ไม่มีอะไรถาวรได้ตลอด การรับมือที่ดีที่สุดคือการยอมรับ เข้าใจ ไม่ตั้งคำถาม เพราะถ้าจังหวะชีวิตมันถูกเปลี่ยนไปแล้ว ความรู้สึกมันก็ไม่เหมือนเดิม 100% อีโมจิเศร้า หัวใจสีขาว จากน้องสกายนะครับผม พระเอกสกายธนาธร สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำที่ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจครับ พี่น้องที่ติดตามทางช่องยูทูบฮอดดี้ลำเพลิน Official ครับ เว้าข่าว ข่าวสารแวดวงวงการหมอลำนะครับ มื้อนี้หยิบยกโพสต์ที่มีนัยยะของน้องสกาย ซึ่งเป็นพระเอกหนุ่มนิวเจนรุ่นพี่นะครับ ที่ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ พอดีฮอดเปิดมาพ้อนะครับ แล้วสัมผัสได้ถึงความรู้สึกในโพสต์นะครับผม อาจจะบ่ได้เว้าลึกไปถึงสิ่งที่ฮอดคิดนะครับผม พี่น้องอ่าน พี่น้องเบิ่งโพสต์ก็น่าจะพอรับรู้ได้นะครับ ว่าความรู้สึกของน้องเขาสิประมาณใดนะครับผม ตีความจากเนื้อหาในโพสต์แล้วนะครับ ก็สิพอเข้าใจว่าความรู้สึกน้องเป็นจั่งใด ณ ตอนนี้นะครับผม เฮาก็สิเว้าถึงน้องสกายในด้านเรื่องการเรื่องงานก็แล้วกันนะครับ สกายธนาธรเข้ามาสมัคร เข้ามาออดิชั่นนะครับ ช่วงนั้นที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ออกงานอยู่ ก็ได้ไปถ่ายคลิปอยู่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าหน่วยก้านดีนะครับ มีความสามารถ มีพรสวรรค์ทางด้านเสียง รูปลักษณ์หน้าตา ถือว่าเก๋าอีกจักหน่อยเนาะ ก็สามารถเป็นพระเอกได้นะครับผม ถือว่าน้องก็ครบเครื่องอยู่พอสมควร ที่สำคัญเลยนะครับ เป็นชายแท้นะครับผม การันตีได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็ค่อนข้างจะสนิทสนมกับน้องมันพอสมควรนะครับ ซาใจก็อยากเอิ้นว่าบักกาย บักกายพุ้นละ เพราะว่าสนิทกันพอสมควรนะครับ บักกาย บักก้องเนาะ น้องๆที่ซึ่งมีความน่ารัก น่าเอ็นดูนะครับ อยากสนับสนุนน้องๆเขาคือกันนะครับผม ฮอดดี้ทวีศักดิ์อะถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่คอยเบิ่งแยงน้องๆอยู่ในวงนะครับ พวกนี้ล่ะ หมู่นี้ล่ะ ซุมเด็กน้อยหมู่นี้ก็ถือว่าอยู่ในสายหูสายตานะครับ สำหรับน้องสกายนะครับ ก็ความประพฤติน้องก็ดีนะครับผม มีความเป็นธรรมชาติเนาะ เป็นผู้บ่าวไทบ้านแบบบ้านๆเลยเนาะ ก็ ในด้านการงาน การหยังก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าบ้านน้องอยู่ไกลเนาะครับ หลายๆ เทื่อที่เพิ่นนัดประชุมด่วนก็สิมาบ่ทันหมู่เนาะ เพิ่นนัดประชุมมื้อนี้สิมามื้ออื่น <laughs> เพราะว่าบ้านน้องอยู่ไกลนะครับ น้องสกายน้องก้องเนี่ยเขาจะประมาณคล้ายๆ กันนะครับผม ก็เนื่องจากว่าบ้านเขาอยู่ไกลเนาะ ก็เลยมาบ่ค่อยทันหมู่ในด้านการประชุม สมมุติว่าถ้าเพิ่นนัดด่วนจั่งซี้ก็สิมาบ่ทันนะครับผม ตอนเย็นเจอกันอีหยังจั่งซี้นะครับ ก็ตีรถมาบ่ทัน ว่าง่ายซะ ก็น่าเห็นใจอยู่ แม่นคนในพื้นที่ บ่แม่นคนในจังหวัดใกล้เคียงเนาะ นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นจั่งซั้นไป ก็ถือว่าละไว้ในฐานะที่เข้าใจก็แล้วกันนะครับผม <coughs> แต่ว่างานด้านหน้าเวทีนะครับ ก็บ่ได้มีอิหยังมีปัญหานะครับผม ถือว่าทำหน้าที่ของเจ้าของได้เยี่ยมยอดนะครับ ตอนเปิดวงลำเพลินโชว์ช่วงแรกนะครับ ช่วงซ้อมถือว่ากระแสน้องมาแฮงในระดับหนึ่งพอสมควรนะครับผม เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นว่าติ ได้รับบทเด่นนะครับผม ได้รับบทเด่นจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ บัดนี้ออกงานไปสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนบทบาทการแสดงนะครับ แม้กระทั่งฮอดดี้เองนะครับ ตะกี้ทีแรกครับ ได้รับบทเป็นชีเปลือยเนาะ แล้วเพิ่นเปลี่ยนปรับเรื่องลำใหม่นะครับ ฉากต่างๆ ก็เลยต้องเปลี่ยนนำนะครับ ฉากที่ถูกตัดออกก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ บัดทีนี้บทบาทของน้องมันก็เลยเปลี่ยนไปนะครับ บัดทีนี้มันต้องมารอฤดูกาลต่อไปนะครับผม ในเมื่อมันจำเป็นต้องแก้ปัญหานะครับ ทุกคนก็ต้องซอยกันนะครับ บ่สามารถที่เอาทุกๆ คนน่ะมาเป็นตัวเด่นๆ ได้เบิดนะครับ อันนี้ถ้าเฮาเข้าใจในจุดนี้ เฮาก็สิอยู่ได้ไปเป็นนะครับผม เป็นเรื่องที่บ่ได้คิดหยังยากนะครับผม การที่เฮาสิมีแสงหรือบ่มีแสงน่ะ ผมเคยเว้าอยู่เสมอว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเฮานะครับ มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับบทพอปานใดนะครับ สมัยซุมื้อนี้เนาะ บางคนเป็นแดนเซอร์เนาะ ก็สามารถมีแสงได้นะครับผม สามารถโดดเด่นได้เนาะ ผมยกตัวอย่างน้องคนหนึ่งที่เขา ตอนนี้น่าจะแม่นลาออกไปแล้ว เสียดายอยู่ เสียดายโอกาสเนาะ เสียดายนำทางวงพร้อมนะครับผม ผมก็บ่ฮู้ว่าเพราะสาเหตุอิหยังจั่งใดเนาะครับเนาะ น้องเข้มข้นนะครับ ซึ่งเป็นแดนเซอร์สายแบบฮาๆ น้องสิเป็นแบบท่าเต้นอิหยังก็สิคร่อมจังหวะจั่งซี้นะครับผม ซึ่งมันเป็นบุคลิกของเขานะครับผม แต่ว่าในด้านการงานอิหยัง มันบ่ได้มี น้องเขาบ่ได้ขาดตกบกพร่องอิหยังเลยนะครับผม แค่ว่าเต้นบ่ค่อยถูกจังหวะพอปานใดซื่อนะครับผม นั่นแหละ แล้วก็เห็นน้องขยันนะครับ เก็บม่านเก็บหยัง ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของน้องโดยตรงนะครับ น้องก็เฮ็ด ยอมเฮ็ด เสียสละเจ้าของมาเฮ็ดนะครับ และท้ายที่สุดแล้วปิดฤดูกาลแล้วน้องก็ได้ออกไปนะครับ บ่ฮู้ว่าด้วยสาเหตุอิหยังนะครับผม เอา ก็ว่ากันไปนะครับ นี่แหละ ก็เลยอยากให้เว้าสู่พี่น้องฟัง แล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงได้เข้าใจนำ สำหรับแฟนคลับ FC น้องก็คือกันนะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าระบบมันเป็นจั่งซี้ล่ะเนาะ วงการหมอลำมันก็เป็นจั่งซี้ เฮาสิว่าจั่งใดล่ะ ถ้าอยากสร้างตัวตนให้เจ้าของโดดเด่น ก็ซุมื้อนี้มันมีแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะ นี่จั่งซี้ เว้าเข้าไปเนาะ ร้องเพลง ดีดกีตาร์ ไลฟ์สดเนาะ ซึ่งผมก็ได้บอกหลานน้องฟิล์มอยู่ประจำ ผมก็ได้บอกฟิล์มอยู่ประจำคือกันนะครับ ว่าอย่าขาด อย่าขาดกับการเรื่องพวกออนไลน์พวกนี้นะครับ ผมก็พยายามสร้างตัวตนให้เจ้าของ ให้แฟนคลับ FC ได้ติดตามนะครับ น้องสกายคือกันนะครับ สำหรับฤดูกาลที่สิมาฮอดนี้ อ้ายก็อยากให้น้องพยายามพัฒนาฝีมือเจ้าของในด้านนี้เนาะ คันบ่จักเฮ็ดอิหยัง ไปจั่งใดมาจั่งใดก็ย่างเข้ามาเลย ย่างเข้ามาหาอ้าย ถามตรงๆ เว้าตรงๆ เลย บ่ต้องเขิน บ่ต้องอายเนาะครับเนาะ อ้ายก็บ่แม่น มันบ่แม่นคนอื่นคนไกลเนาะครับเนาะ คุยกันได้ สามารถเว้ากันได้ในเรื่องพวกนี้ ก็อยากขาดอิหยัง บ่เข้าใจหยัง อ้ายผมขึ้นเทิงเวทีแล้วผมเป็นจั่งใด หลังเป็นจั่งใด กลมโกะบ่ มันเป็นกองจ้องบ่อ้าย มันจั่งใด แต่ว่าสำหรับผมน่ะติ มันบ่มีผู้ใดมาถามพอปานใด มีผู้เดียว มีแต่แค่น้องฟิล์มนะครับ เบิ่งจากพัฒนาการเขานะครับ เฮาก็คอยบอกคอยสอนเอา คนอื่นบ่กล้าที่จะย่างเข้ามาก็บ่กล้าที่จะได้นะครับผม นั่นล่ะ มันเป็นจั่งซั้น น้องสกาย น้องก้องนะครับผม ก็พยายามอัพแอคทีฟเจ้าของขึ้นเนาะ เรื่องหน้าเวที อย่าคิดว่าเจ้าของเข้าใจเอาเองนะครับผม มันบ่มีผู้ใดเหลียวเห็นเจ้าของได้เด้ ยามฟ้อนยามหยัง มีแต่คนอื่นที่จะมองเห็นนะครับ แล้วก็คนที่มองเห็นแล้วเข้าใจลักษณะงาน ก็คือคนที่มีประสบการณ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วย่างเข้ามาถามผู้หลักผู้ใหญ่ ถามเอื้อยอ้ายผู้เพิ่นอยู่มาก่อนก็ได้นะครับผม นั่นล่ะ หรือบ่ก็ถามอ้ายก็ได้นะครับ เดี๋ยวอ้ายสิบอก ต้องกล้าเข้ามานะครับผม น้องๆ คือกัน บ่แม่นแต่สกายกับก้องนะครับ ผู้ชายเนาะ บางคนมันหวานโพดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดให้มันสมูท ให้มันธรรมชาติเนาะ ออกไปหน้าเวทีแล้วก็มันดูดีเนาะ ก็ถามได้เด้อครับเด้อ ถามได้ เอ้า คลิปนี้สำหรับน้องสกายนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ใจเฮาน้อง มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่นเนาะ ปรับหัวใจ ปรับจูนเจ้าของถูกต้องแล้วนะครับผม เอา สู้ต่อไปครับ ฤดูกาลหน้า มันแน่นอนครับผม สวัสดีครับ